เจ้าชายสิทธัตถะนะพระพุทธเจ้าเราสมัยเป็นโพธิสัตว์นะ เคยเกิดเป็นพญานาคนะ เป็นภูริทัตตะพญานาคชื่อเดียวกับหลวงปู่มั่น ชื่อภูริทัตตะ ท่านอยาก ถือศีล ก็ขึ้นมาบนโลกมนุษย์เนี่ยอยู่ในเมืองพญานาคเนี่ย นาคสาวๆมันกวน นะ เลยหนีขึ้นมาอยู่ในโลกมนุษย์มาอยู่คนเดียว นะ แสดงร่างกายเป็นงูนะเป็นงูเห่างูอะไรแบบเนี้ย ขืนเป็นพญานาคขึ้นมาก็ไม่สงบคนต้องวิ่งมา กลับมาไหว้เหมือนที่นครพนมอะ พญานาคลำบากนะคนกวนทั้งวัน นะ ที่พระธาตุพนม มีนะไม่ใช่ไม่มี เล่าให้ฟังเอาไหม เอาอย่าฟังเลยโลภ นะอยากให้รู้ว่าอยาก มีหลายอย่างนะพญานาค มี บางบางตัวนะเป็น เทวดาชั้นต่ำนะเทวดา ชั้นจตุ บางพวกก็เป็นกึ่งเดรัจฉานเป็นอะไร มีหลายแบบหลายดีกรี ตอนท่านเป็นพญานาคนะขึ้นมาจำศีล หมองูมาเจอท่าน โอ้จับเอาไปเล่นกลดีกว่าเอาไป ใครเคยดูสมัยก่อนนะ มีงูเห่าสู้กับพังพรใครเคยเห็นไหม ยกมือให้ดูหน่อยสิ มีไหมเมื่อก่อนที่สนามหลวงมีนะ งูเห่ากับพังพร เขายังโฆษณาขายยานะโฆษณาอยู่นานนานเรายังเด็กๆเราก็ไม่รอดูจะดูงูสู้กับพังพร มันพูดอยู่นานนานนาน คนส่วนหนึ่งก็ไปคนใหม่ก็มา เสร็จแล้วถึงเวลาเอางูออกมา งูนะ ปล่อยพังพรออกมาปุ๊บพอสองตัวเจอกันจับเข้ากรงแล้วก็โฆษณาต่อ นะ ไอ้หมองูนั่นก็คงจะอยากจับงูไปทำแบบเดียวกันแหละ นะเอาไปเล่นปาหี่ให้คนดูแล้วจะได้เก็บตังค์นะ นี่พญานาคอ่ะไม่ใช่งูกระจอกใช่ไหม อีตานี่ตาหมองูไม่รู้เรื่องก็จับท่าน ท่านยอมให้จับนะ เอาไปทรมานอย่างโน้นอย่างนี้นะท่านก็ทนนะ จนบาดเจ็บอะไรเนี้ยทน ไม่เล่นงานนะ จนทั้งญาติญาติท่านมาตามมาช่วยกลับไป เนี่ย ท่านถือศีลประเภท ตายเป็นตาย นะ ถูกเขาทรมานยังไงก็ไม่ทำร้ายเขาแต่ทำร้ายเขานี่ง่ายมาก ถือศีลเนี่ยหมายถึงว่าเรามีโอกาสทำชั่วแล้วเราไม่ทำนะ ถ้าไม่มีปัญญาทำชั่วหรือไม่มีโอกาสทำชั่วแล้วไม่ทำนะไม่เรียกว่าถือศีลนะ